สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ ผม เมธาไกลวันนะครับ ทีน้ำดื่มภูเขาปอนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เทคนิค ดีๆครับ ดื่มน้ำยังไงครับให้สุขภาพดีนะครับ การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอกับร่างกายครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะร่างกายของคนเรานั้นนะครับ มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก คิดเป็นร้อยละ 60-70 ของน้ำหนักตัวนะครับ หรือคิดเป็นส่วนประกอบ 2 ใน 3 ของร่างกายนะครับ น้ำยังช่วยล้างสารพิษในอวัยวะส่วนต่างๆนะครับ แถมยังนำสารอาหารและออกซิเจนนะครับ ไปสู่เซลล์ทั่วร่างกายนะครับ และมีประโยชน์ อื่นๆอีกมากมายนะครับ การดื่มน้ำเปล่านั้นนะครับ มี ประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ หลายๆด้านนะครับ ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากโรคร้ายนะครับบำรุงผิวพรรณและช่วยทำให้ลดน้ำหนักนะครับ ง่ายขึ้น รู้แบบนี้แล้วครับ ทุกคนก็หันมาดื่มน้ำเปล่านะครับ อย่างเพียงพอทุกวันนะครับ นี้ผมมีข้อคิดดีๆมาฝากนะครับ อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วนะครับทำใจให้ว่างนะครับ ปล่อยวางให้ได้นะครับ จะได้มีที่ว่างนะครับ ไว้รองรับแต่สิ่งดีๆนะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ คุณสามารถกดติดตามเพจ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ จะมีสาระความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ มาให้คุณฟังนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน จึงจะช่วยให้คุณมีความรู้เรื่องน้ำมากยิ่งขึ้น ผมเมธาไกรวันนะครับ ทีน้ำดื่มเขาปอ ขอขอบคุณมากครับ